โอ้ my god จะบอก
นี่เขาปั้นมาคำชะโนดนะครับ ปั้นมาคำชะโนดแม่นะครับ ร้านเดินไปดิ นี่บีม ห้ามมีรอยต่อบีม
เนี่ยนะพี่
นี่นี่ คนละภพคนละภพ เฮ้ย ตามแม่ไปไหม บ้านไปเร็ว อยู่ นี่มีคอนเทนต์ปั้น
เห็นไปยังริมอยู่เนาะ
อุปถัมภ์ นี่จะไม่มีประคำ มีไหมเหรอ โอเค โอ้ วางไป ไป
จะเดินเองเหรอลูกไม่จับมัน
มี ที่ก่อนมีกระต่ายอยู่ด้วย
ในนี่
อืม
มีแต่ข้างคาวแล้วมันเนี่ยเป็นขี้ข้างคาวเลย
อืม อยู่ทุกอย่าง เดี๋ยวน้องเขาขอกลับบ้านเลยใช่ไหมคุณ ใช่ปะ ได้ได้ ถือ อือเขาเอาไปบูชาแล้ว ถวายแล้วบูชาโอ้ต้นล้มไปเลย โอ้รอดรอด คนไทยเนาะ รอดเคราะห์รอดศพ มันรอดของช้าง
อะไรรู้ตัวสวมหมวกจะเป็นเจ้าที่ถอดซะ เดินไป เดินไปอีกครับเดินไปอีกครับก้าวอีกทีก้าวอีกที นะครับก้าวอีก ไปมาน้อย เชิญครับ เดินไปอีกครับสองแถว ปรับเป็นสองแถว เอาอีกอยู่ เอาจิว แสดงว่าคนเยอะ เขาปล่อยไหลแล้ว ปรับเป็นสองแถวครับนะคนน่าจะเยอะ
เหยียบเส้นนี่บาป บาปจริง เส้นนี้นะเส้นนี้นะเส้นนั้นไม่เป็นไร ดอกไม้ไปดีครับ
ว่าจะไปจากที่กันไหนต่อละ
ไม่ห้อนหมดเลย เอาทำสองแถวครับสองแถวนะ
เย็นไหม
เย็น ค้างคาวเยอะแล้วลงมาลง
ต้นนี้ก็ตายใช่ไหม
ตาย
ไม่ตาย
ไม่ตาย ขึ้นต้นอะไรพี่ต้นตาล
ชะโนด ตาลตะโนด แต่ก่อนไม่มีคนหรอกตอนที่มามาใหม่ๆอู้จอดหน้าร้านวัดเดินเข้ามาจริงๆเลย
นี่
ตอนที่ดังตอนนาคีแหละ
อ๋อ
ล้มเลย
เต็มเลย
เต็มเลยแต่ว่าพี่มาเนี่ยไม่ ไม่มีอะไรเลยมาสองคนสามคนเนาะ นึกว่าล้าง
โอ้
โจนาคีมาครั้งลุ่ม
หนังมา
เออ เบียร์กันเข้าเลย เป็นที่กิจการของ ขายของหมดเลยตอนนี้แต่ก่อนร้านจอดรถหมดนั่นข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ย้อนกลับไปประมาณเจ็ดปีที่แล้ว
อ๋อ
เหรียญปั้นเหรียญทองมา ตัวนางนาคีมาเขาก็ มาจากไหนไม่รู้ เจริญรุ่งเรืองเลย
ไปทางนั้นก็ได้ป่ะ
ไม่ใช่ไปขอหวย
เอา ไปเดินวนวนนู่น
ขอหวยต้นอะไรนะต้นไทร เออต้นมะเดื่อ ตอนนี้ถวายเราขออันอื่นกลับเลยนะ <laughs> วันนี้ถวายแล้วเราเอาของคนอื่นกลับ
เอาเล็กกว่าเดิมอ่ะพี่ซื้อง่ายเลย เขาเอากลับเลย
ครับเอาไปบูชา แล้วแต่ คนก็ขอกลับ อืม
ด้วยบุญบารมีพ่อปู่ย่าจงนำดอกไม้พวงมาลัยบายสีให้กับลูกหลานที่มาขอนำกราบไหว้กราบไหว้
นั่นหัวหัว
เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของลูกของหลานด้วยเถิดขอไปนะ พวงมาลัยบายสีที่นำมาถวายปู่ย่า แล้ว ถูกประสงค์
หัวยายสาวเลี้ยวมาแต่หา
อ่า ไหนที่จะถวายครับระวังเลยนะทุกท่านเราจะเอา ยกไปด้วยนะพี่น้องเด้อเพราะว่าเราไม่ย้อนเข้ามาที่เดิมนะ
อืม
ครับเราจะอ้อมไปตามสะพานนะครับ
อ่าถือไปด้วยนะ
สะพานเปิดไปแห่งหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปฝั่งต้นมะเดื่อใหญ่ไซใหญ่นะครับมีสะพานเปิดใหม่อีกครั้งแล้วนะครับอีกเช่นแล้ว
อืม
เออไปพ่อพี่น้องเกษตรนะครับสะพานเปิดใหม่ดีดีแล้วพี่น้อง
ก็ซื้อสัตว์ ครับ
เออ เออผมล่าเลยเด้อพี่น้องเด้อผมล่าให้แล้วนะครับยกกลับเลยเด้อ เอาพี่น้องที่มาใหม่นะครับก็ขอให้สังเกตที่พื้นนะพี่น้องเด้อพื้นก็จะมีจุดแดงๆสามารถยืนได้แดงและหนึ่งท่านเด้อพี่น้องเด้อ อ่าแดงและหนึ่งท่านเด้อพี่น้องนะ เออ เดี๋ยวก็จะเป็นแถวเป็นแนวเองแหละครับผม
นี่ยัง อันเดียวผูผูผู
ปาด
อ่ะยืนตัว
ไปกับแม่
อ่ามันเพียงมาเพียง
เอาพี่น้องเดินลงมาเลยครับบนสะพานครับบนสะพานเดินมาแล้วก็สังเกตที่พื้นเด้อพี่น้องเด้อสะพานนี้ก็ยังเหลืออยู่ครับด้านหลังก็ยังเหลืออยู่เด้อ นะครับแถวหน้าแถวหลังบ่เป็นยังครับเป็นสถานที่ที่เดียวกันนะครับผม เออ มาครับมามาพี่น้องมาเดินเข้ามาฝั่งทิศตะวันออกพี่ละน้องเออพี่น้อง นะครับ เออพระคุณเจ้านิมนต์ยางชมเลยก็ได้นะครับเด้อนะครับ เออนิมนต์พระคุณเจ้ายางชมเลยครับ
ไม่ต้องไปเอานะของเล่นนะนี่นะ
เอาเข้ามาเลยครับพี่น้องฝั่งนี้ก็ยังเหลือนิดหนึ่งอยู่ครับ เดินตรงมาฝั่งนี้เลยครับนี่
ก็ไม่น่าขึ้นนะข้างบนหรอก
เอายางมาพี่น้องยางมานะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นแนะนำอยู่เด้อ มาครับพี่น้องยางมาก่อนมาให้มันเต็มก่อนเด้อ เออใส่แมสใส่หยังไว้ดีๆเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าจะกาดตกว่าซั่นว่าคันกาดตกเขาสิเตะกาดคอเขาเป็นมวยก็ได้ <laughs> แมสแมสเด้อพี่น้องเด้ออย่าให้ตก อันพี่น้องยังไข่เลยครับเข้ามานี่พวกผมนี่ต้องใส่อยู่ตลอดนะครับ เออข้าลังเที่ยใจสิขาดแล้วก็ตัวดอกหายใจมันวาบวาบเลยครับ พี่น้องใส่แล้วพี่น้องออกไปหาหมู่คนชนพี่น้องออกได้เนาะแต่ผมก็ต้องใส่ที่ตลอดครับ อันละมือเป็นหยังคือเมื่อยแต่เนาะว่าซั่นบ่ได้แท้อากาศบ่เพียงพอ เออคันบ่ใส่ก็บ่ได้พี่น้อง อ่าทีนี้ในการอ่าในแนวทางปฏิบัติเด้อพี่น้องท่านใดมีบายศรีในมือของท่านก็หันหน้าหาตัวเราเด้อเออหันหน้าบายศรีหาเจ้าของนะพี่น้องเด้อมีดอกไม้พวงมาลัยก็ตกแต่งไว้งามๆนะพี่น้องเด้อ เอองามเพื่อเจ้าของมาไหว้นั่นแหละครับผม เอออันนี้ย่องเบิดผู้คนเด้อนี่เด้อลูกหลานปูมิตรภูมิจบจบงามๆนะครับผมงามด้วยน้ำจิตน้ำใจพี่น้อง อ่ามากราบไหว้ปู่ย่านะครับเรามาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เอาเตรียมระบบพี่น้องครับเตรียมระเบรกไว้ก็เด้อเจ้าหน้าที่เด้อสิแนนเกินไปนะครับ อ่าแนนเกินไปหลายกับพอดีนะครับมีปัจจุปัจจัยพี่น้องก็ปักใส่เสียนใบสีติดดอกไม้พวงมาลัยบากภูหมู่อีกไว้ก็ได้นะพี่น้องเด้อเพื่อจะได้เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงบารมีให้แก่ตัวเราที่มาขอพรกับองค์ปู่ย่าเด้อ อ่ะทีนี้นะครับ ถ้า พร้อมแล้วนะครับผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่พิธีในการกราบไหว้ขอพรกับองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาเลยเด้อขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับได้ตั้งจิตตั้งใจเพื่อจะกราบไหว้องค์ปู่ย่าจะได้ขอพรไปพร้อมๆกันกล่าวนะโมดังๆพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
มานา
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจา
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิ
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
สีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปัทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาท่านชื่ออะไรอยู่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาขอพรให้พ่อปู่แม่ย่าช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้นขอได้เลยนะครับ ขอให้องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาจงประทานพรอันประเสริฐให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดลบันดาลให้ลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทำมาค้าขายสิ่งไหนก็ขอให้ร่ำให้รวยการงานหน้าที่ก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่าขอให้บ้านเรือนของลูกของหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญเข้าสู่เคหสถานขอให้ลูกหลานจงมีสุขภาพพระนามัยแข็งแรงขอให้องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาจงแผ่เมตตาให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ได้ประสบผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ นะพี่น้องทุกท่านลูกหลานปู่ย่านะครับให้เข้าถวายสิ่งของเลยเด้อทีนี้ดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่ที่นำมาถวายองค์ปู่ย่านะถวายที่นี้ที่เดียวเลยเด้อนะครับผมนอกจากนั้นเราถวายสิ่งของเสร็จแล้วพี่น้องก็เดินเข้าสู่จุดที่สองนะครับต้นมะเดื่อใหญ่ไทรใหญ่ท้องพระคำปู่ย่านะครับไปถึงแล้วพี่น้องก็ประนมมือขึ้นกล่าวคำบูชาและขอโชคได้อีกทีเด้อ เอาถวายเลยคุณท่านอ่าใกล้โต๊ะโน้นก็ถวายโต๊ะโน้นเลยเด้อนะครับใกล้ฝั่งนี้ก็ถวายฝั่งนี้นะครับถวายเสร็จแล้วพี่น้องก็จุดที่สองเลยนะครับต้นมะเดื่อใหญ่ไทรใหญ่ท้องพระคำปู่ย่าเด้อสำหรับท่านใดมีความประสงค์ที่จะขอลาใบสีกลับบ้านพี่น้องวางถวายแล้วให้ยกมาหาผมบอกผมเด้อเดี๋ยวผมจะลาให้นะครับไม่เอากลับพี่น้องก็ ถวายท่านเลยเด้อนะครับผม เออ วางถวายเลยคุณท่าน
โอ้โห
นี่นี่ลูกค้าไปบ้างละ
อ๋อมาเหรอ
อ๋อ นี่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  นี่
ไม่มีใครอ ก่อนเนาะไม่มีกลับก็ถวายท่านเลยเด้อถ้ามีบอกอยู่นะผมจะลาให้แป๊บ
เป็นลูก
ผมจะลาให้พร้อมๆกันเลยเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่จะนำกลับก็นำกลับเลยเด้อหลังจากทำสะอาดแล้ว สาธุสาธุสาธุพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาลูกหลานมีความต้องการที่จะกราบสิชาวบ้านก็กราบไหว้เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของลูกของหลานเมื่อนำไปแล้วอย่ามีโทษเมื่อนำไปแล้วอย่ามีภัยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเข้าสู่เศรษฐานมาเดินของลูกหลานด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่าจงประทานบายศรีดอกไม้พวงมาลัยให้กับลูกหลานที่จะขอมากราบไหว้กราบไหว้เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของลูกหลานด้วย
เออีขอนั่งเลยเด้อ เดี๋ยวนั่งอยู่ อืมได้ยืนนะ อืมขอนั่ง เนี่ย
เดินเลย
เดี๋ยวมานั่งที่เอเอานั้น โอ้เบิดเหรอให้มัน เออเพิ่นสิไปก็ตามเพิ่นเถอะลูก
เชิญครับกราบไหว้ขอพรนะครับ มาทางนี้นะครับทีม ทีม
ทีม เปิดนอก
เชิญครับเชิญ มาทางนี้นะครับกราบไหว้ขอพรนะครับเสร็จแล้วเดินออกมาทางนี้นะครับ
พี่ทีมไป
เชิญครับ
งานไป ย่างคุณสิโง่คุณแม่นบ่โง่ออกคุณ
นะจับมือกัน
พี่พี่พี่
จับมือก่อน
เออตรงนั้นตรงนั้น เออจริงๆนะตรงแดงๆ แต่รูปไหน
เอาแมวมันแมว
ตรงลงตรงลง
ไปไปซุ่มเลย
อ่าแล้วก็ไปสูบดู
อืม
เปียก
อะไรนะไปไปซุ่มเลย
นี่แก่ตุ๊กแก่ นี่นี่นี่ เห็นไหม หลงทางไหม บอกตายแล้วก็ไปสูบดู อืม เปียก นี่แก่ นี่นี่ ตาดีได้ตาร้ายเสียอยู่ ดูดิ โอ้ ถ้ามึงเห็นขนาดนั้นก็เลิกแล้วตัวใครตัวมันละ โอ้ยไปไปถอย
ไหว้เลยนะครับตั้งนะโมสามจบสาม
แก่